สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับบ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับเดินทางนะครับเนาะมาวัดปู่สี่สิบครับบรรยากาศตอนบ่ายๆนะครับพี่น้องครับบ่าวเฒ่าจะพาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับเข้าไปรับชมรับฟังนำกันครับว่าปู่จะมีแนวทางต่องวดตัวใดนะครับเนาะหรือปู่จะให้เลขเด่นตัวใดนะครับเนาะครับเอาบ่าวเฒ่าบ่าวหลายครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับท่านผู้ชมครับ กราบนมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เริญพร
ครับปู่ ครับ
บ่เขาเขา
ครับปู
<laughs> เขาเด่นแต่ แปดศูนย์ศูนย์แปด
ครับปู
ค่ะ
มันมาออกตัวพี่
ครับ
ออกตัวประเด็น
ครับ
ค่ะปู่
แต่หลักนี่ปูก็ให้เจ็ดกับแปดนะปูเนาะครับ
แมนเขาให้เจ็ดกับแปดในปีนี้
ครับปู โอ
เจ็ดกับ้แปด
นี่ท่านผู้ชมครับ
มันก็เขา ตอนเนื่องอยู่
ครับ เจ็ดกับแปดนะปูเนาะ โอ
อืม้ เขาเขาละคัดเอาแต่แปดมัน
ชุด ครับปู
มันออกตัวร่อง
ครับ นี่ในชุดเต็มมันบ่ปู
แมน
ครับ
มันมีแปดคู่รวมแล้วมันจะเป็นสิบหก
โอ้
ต้นตกกลับ
ครับศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดสามเจ็ดนะปูเนาะ
แมน
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม
เขาก็วิเคราะห์ดีอยู่นี่เจ็ดเจ็ดกับแปด
ครับปู
ศูนย์กับหนึ่งเขาเป็นมาเอาแต่ แปดศูนย์แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งนะปูเนาะ
มันผลมาออกหนึ่งเจ็ด
ครับ
ค่ะ
อืม
เขาเน้นเราแต่แปดมันเด่นแปดแห้ง
ครับเน้นเด่นแปดแห้งนะปูเนาะ
กับศูนย์
นี่ครับท่านผู้ชม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดนี่มันประเด็น
ครับ
ค่ะปู่
แต่วันอยู่น้ำกันเนี่ย
อืม
เขาเขาขัดเน้นอะไรนะ
ครับปู
ถือก็ถือผิดก็ผิดจริงๆนะ
ครับ
ค่ะปู่
นะ
อืม เพราะว่าแปดมันเด่นกว่าเจ็ดมันมาปูงวดที่แล้ว
ขัดเอาเน้นเน้น มันเด่นตอนเนื่องดีก็ยังสามสิบ
ครับ
สามสิบงวดแล้วเนาะ
ครับปู อืม
มันผลมาออกตัวร่องมัน
ครับ
ออกตัวนี้เขามาเด่นแปดนะ
อืม ครับ
เอาเลยมาตีใส่ แปดศูนย์แปดหนึ่งนั่นสินะ
ครับปู
มันเด่นสองตัวเด้นี่ก็ยังตัวนี้เป็นเจ็ดกับแปด
ครับ
เขาก็เลยมาจับใส่ศูนย์กับหนึ่งนะ
ครับปู
อันนั้น
อืม
เขาก็เลยเอาแต่แปดศูนย์หนึ่งแปด
ครับ
ค่ะ
แปดศูนย์หนึ่งแปดมั่งสิละเพราะวันหนึ่งมันมาหลักสิบนะ
ครับปู
เขาก็บอกหนึ่งเจ็ดพอเขาบอกตัวนี้
ครับ
มันเขาเลย เอาหลักเจ็ดไว้ เอาตัวแปด
ครับ
คัดคัดแล้วแต่แต่หนึ่งแปดยังออกว่าได้อยู่
ครับปู
ยังออกได้แต่แปดศูนย์ศูนย์แปด
ครับผม อืม
แต่ถ้าเอาตัวนี้ความเหมือนกันนั่นมันเป็นตัวร่องนะ
เนาะปูเนาะ ครับ
เขาคัดเน้น
ถ้าพูดถึงถ้าจับตัวรองน้ำก็จะได้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะปูเนาะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเพราะว่าตัวเด่นปูนี่แปดศูนย์ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งแปด ครับ
เขาเอาตัวเดียว
อืม
เขาเอาตัวเดียว
ครับ
งวดนี้มันได้แต่เลขวิ่ง
ครับปู
ค่ะ
วิ่ง
ว่าสูตรนี้ยังบ่ทันจับเลยนะปู่ สูตรชุดเต็ม
วิ่งบน
วิ่งบนเนาะปูเนาะ ครับ
มันจะได้หนึ่งกับสอง
ครับปู ครับ
โอ้ปากกากระสิเบิด
สองตัวป่ปู
สอง
ครับผม
หนึ่งกับสองมันดิ่งมันดิ่งบน
ครับอืม วิ่งบนหนึ่งกับสอง
อ๋อตัวนี้
ครับปู
มันได้หนึ่ง หนึ่งกับสอง
ครับ
หมดก่อนมันได้เจ็ดกับแปดเขามาเน้นแปดตัวเดียว
ครับปู โอ้ ครับ
มันหัวแต่งวดที่ยี่สิบสองเลย อันงวดที่แล้วมันยี่สิบเอ็ดงวดนี้งวดที่ยี่สิบสอง
ครับปู ครับ อ่านี่ปูนี่ครับ
จับคู่บ่ถือ
ท่านผู้ชมครับ
เขาคัดเน้นบ่ถือ
ครับ
เสียใจกับคนที่ไม่ถูก
นะครับปู
เอาไหมค่ะปู
อาไม่
ผิดหวังต่ำๆกันแล้ว
ค่ะ
ครับปู
มันก็มีงวดเขางวดหลุดเนาะค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ปูคำนวณมาเลยครับงวดนี้เด่นที่วิ่ง หนึ่งกับสองนะปูบน
หนึ่งกับสองบน
ครับ
วิ่งเฉพาะหลักสิบหลักหน่วย
หลักสิบหลักหน่วย
อ๋อ
มาสิบมาหลักสิบหลักหน่วย
ครับปู ก็คืองวดที่แล้วนี่ได้เจ็ดกับแปดนะปูเนาะ
แทน
นี่ครับ
เจ็ดกับแปด
งวดที่แล้วปูได้เจ็ดกับแปดครับแต่ว่าปูไปเด่นที่แปดปูว่าแปดนี่เด่นแห้งครับท่านผู้ชมครับ ครับ เพราะว่าปูกระตัด ให้หน่อยชุดมั่นใจที่แปดครับ ถ้าชุด ชุดตัวร่องปูนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับสังเกตเห็นนะครับชุดที่ปูคำนวณ ปูตัดไปครับเจ็ดปูวาเด่นหน่อยก็แปด ปูได้ฟันเหลือคู่เดียว ให้คู่เดียวเท่านั้นแปดศูนย์ศูนย์แปดนี่ครับ
แม่น
ครับ นี่ครับผม งวดที่แล้วปูได้เจ็ดกับแปด งวดนี้หนึ่งกับสองนะปูเนาะ
มันมา
ครับปู
ได้แต่แปดตัวเดียวนี่ว่าเนี่ยเขาเลยเอาหลักร้อยมันก็สี่แปด
สี่
ค่ะ
เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับปู
เขาเลยมาคัดเอาแต่แปดเก้าศูนย์แต่ซ้ำนี่ก็บ่ตั้งซ้ำนี่ก็บ่บ่ผิดดอกคันตัวนี้บ่ผิดมันสิเขาเลย
สามตัว นะปูเนาะ ครับปู
มันมีสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งหลักหน่วย
ครับนักลอยถ้าเต็ม
เขาเลยเอาแต่แปดศูนย์ศูนย์แปด
ถ้าเต็มชุด ครับ
คัดเน้นนะ
ครับปูก็บอกไว้อยู่ครับผม
เขาเลยมาหาแปดแปดศูนย์
ครับ
หลักหน่วย เขาสองเม็ดคำว่าสิออกมันก็ออก
ครับปู
เออบ่ออกก็คือผิด
บอกคือผิดนะปูเนาะ
ค่ะปู
แม่น
ครับ
บ่ออกคือผิด
อ่าครับผมบนนะครับเนาะครับปูให้มาแล้วครับ
งวดนี้พลาดไป เขาก็เอาตัวเดียวนี่แหละเพราะเขาจับสองสูตรส้นนะ
ครับ ครับปู
งวดงวดที่ผ่านมามันบ่มันบ่ส้นกันเลยเด้นี่เห็นบ่
ครับปู
ตัวนี้ได้ ศูนย์หนึ่งสองสาม
ครับ
ตัวนี้ได้เจ็ดกับแปดได้จับคู่เลยนะแต่ว่าเขาเน้นที่ เน้นไปที่เจ็ดกับแปดศูนย์กับหนึ่งเขาเอาสองตัวที่แรก
ครับ
ค่ะ
เขาเป็นเอาตาตัวนี้เขาเอาตาศูนย์
ครับปู
นี่ละนี่เขาเอาตาศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดใช่ไหม เขาบอกหนึ่งเจ็ด
ครับ
ขาดตัวเดียว
ค่ะปู
อืม
บัดโค้งสุดท้ายเขาเน้นแต่แปดศูนย์ศูนย์แปดเลย
แปดศูนย์ศูนย์แปดแมนปู
เนาะเขาเน้นตัวตัวนี้เขาบอก
ครับ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเขาบอก
ครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาปูคือว่าฟันให้เน้นๆครับท่านผู้ชมครับ
แม่น เน้น
อ่าปู
เน้นแห้งโพด
เน้นแห้งเนาะปู
อืม เลยกลายเป็นล้ำล้ำ
<laughs> ลำลาม <laughs> ครับ
ค่ะ
งวดนี้นี่ครับวิ่งบนหนึ่งกับสองครับปู
นั่นน่ะ
ไอตัวประกบยังท่านไหนมีบ่ปู
ตัวประกบพัฒนาเฮ็ด
ครับปู
ว่ามีไว้ให้จักตัวสองตัวบ่ค่ะปู
เฮาบ่ทันได้คัดเน้น
ปูท่านในคัดเน้นมันบ่ปู
โอ้มาคัดเน้นเนาะค่ะ
ครับอืม
อีกจักมือปูจังสีคัดเน้นให้เจ้าค่ะ
รอเบิ่งก่อน
รอบังกรนะปูเนาะ
ค่ะ
ครับ
มันกำลังลอยอยู่
<laughs> อ่า
เฮาเด่นแปดเนาะ
ค่ะ
ครับปู จะบเด่นแปดอีกบ่ปู แปดหนึ่งแปดสอง
อาจจะอาจจะ
เอา
ค่ะ
เอาตาวิ่งไปด้วยกัน
ครับ เอาแต่วิ่งไปก่อนนะปูเนาะ
จะวิ่งก่อนนะคะ
วิ่ง
ครับผม
เฉพาะสิบหน่วย
ครับ อ่าปูให้มาแล้วครับผม หนึ่งกับสองนี่มีสิทธิ์มาทั้งสิบทั้งหน่วยมันบ่ปู
แม่นมาสิบเอาหน่วยใดเลย
มาสิบมาหน่วยได้
เอาบ่ปักหลักกัน
ครับบ่ปักหลัก
ปักหลัก
ครับท่านผู้ชมนี่ครับ
ค่ะ
ปูวาวิ่งบนนะครับเนาะหนึ่งกับสองครับปูบ่ได้ปักหลักให้ได้ครับผมหนึ่งกับสองอาจมาหลักสิบและก็หลักหน่วย อาจมาได้นะครับเนาะ
แม่น
ครับ
มันมันก็มีสูตร
ครับปู
ค่ะ
ผู้ใดเฮ็ดสูตรเป็นก็เอาไปเฮ็ด
อ่า
นี่งวดที่แล้วเป็นจังซี่
นี่ครับ สูตรปู
แม่น
ครับ
งวดตะเข้ามายี่สิบเอ็ดงวดตรวจ
ค่ะ
ครับปู
ที่ที่จะมาจับใส่หนึ่งกับสองนี่บ่ค่ะ
มายี่สิบ นี่แหละที่มันได้หนึ่งกับสอง
บอ ที่ได้หนึ่งกับศูนย์
อ๋อที่ได้กับหนึ่งกับสอง
อันนี้คือของงวดนี้
สูตร อ่า
ค่ะ
เลขเด่นเนาะปูเนาะเลขเด่นบนนี่ครับสูตรปูงวดที่ผ่านมาปูได้เจ็ดกับแปด ครับปูกับฟันไปที่แปดครับท่านท่านผู้ชมครับ
ฟันไปที่แปด
อ่าปูก็เลยคัดให้เน้นๆฟันที่แปดศูนย์แต่ชุดเต็มปูตัวร่องเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งก็มีนะครับท่านผู้ชมครับปูจะกลับในตัวให้เลยเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอย่างละแปดคูเนาะปูเนาะ ครับเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดครับชุดเต็มปู ครับ
หรือว่าเขาพลาดไป
ครับปู
ค่ะปู
เอาครับแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ ปู ครับ ปล่อยเลขวิ่งบนนะครับเนาะครับหนึ่งกับสองครับผมครับบอได้ปักหลักนะครับอาจมาหลักสิบหลักหน่วยก็ได้ครับเอาฝากไว้สำนีท่านผู้ชมครับพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุขคนครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับผม